สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ตรวจสอบพลังงานการสืบการส่องของใครบางคน นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ลักษณะอย่างไรนะคะ เพราะว่าคลิปแรนดอม เป็นคลิปพลังงานรวม อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ หรือว่าทุกคนอาจจะไม่มีใครมาส่องเหมือนเหมือนกัน เรามาดูกันนะว่าใครคนนั้น ที่สืบส่องนะคะชีวิตของคุณเนี่ย เขาเป็นใคร เขาต้องการอะไร เขาเห็นอะไร และเขาจะทำอะไร ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคนที่มาเจอคลิปน้องคลิปนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง ฟังเหมือนฟังนิทานนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรนดอม ก็จะเปิดไพ่ไปเรื่อยๆ เล่าเรื่องราวของคุณ เล่าความรู้สึกของเขา นะคะ พฤติกรรมของเขา ผ่านหน้าไพ่ ลัคนาราศีนะธาตุที่โดดเด่น Water ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ Aries ราศีเมษธาตุไฟ Saturn คนเอ่อ Sagittarius ราศีธนูชาธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม Moon ราศีมีนราศีกรกฎนะคะ แล้วก็วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุล ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี เก้า ยี่สิบสี่ สอง ยี่สิบห้า สิบสี่ สิบห้า หนึ่ง แล้วก็สิบหกนะคะ มาเดี๋ยวเราดูกันว่า คุณมีความน่าสนใจอย่างไร ทำให้ใครบางคน มาสืบมาส่องนะคะ มาดูมาติดตามชีวิตของคุณ ขอดูความน่าสนใจในตัวคุณหน่อย ความน่าสนใจที่ทำให้ใครบางคน มาส่องมาสืบชีวิตของคุณนะคะ ความน่าสนใจ ในตัวคุณ พลังงานของคุณสิบใบนะคะ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณสองเหรียญ เป็นพลังงานของ ใครบางคน ที่คิดวนเวียนอยากจะกลับมาหาคุณ แสดงว่า เคยพูดคุยกับคุณ เคยรู้จักกับคุณนะคะ เคยจีบคุณ เคยคบกับคุณ เป็นแฟนเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก และก็เป็นพลังงานหกถ้วย เป็นคนเก่าค่ะ นะคะ เพื่อนเก่า สังคมเก่า แฟนเก่า คนรู้จักเก่าๆ The Judgment นะคะ ก็ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนจบไปแล้วเลยอะนะคะ เหมือนคุณอาจจะมีการสิ้นสุดสถานการณ์ เหตุการณ์ อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็พลังงานของคุณน่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่เขารู้จักนะคะ รักต่างวัยเพื่อนต่างวัยคนในอดีตนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณเป็น Page of Pentacles เป็นคนที่ได้รับสิ่งใหม่ๆ คิดจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิดเริ่มต้นใหม่ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆนะคะ มีสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต คุณเป็นคนลักษณะนะคะ จิตใจดี มีเมตตา มีเสน่ห์ อัธยาศัยดี น่ารัก อ่อนโยน อ่อนหวานนะ ผู้คนนะ รู้จักนะคะ แล้วก็รักใคร่ในตัวของคุณ ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน หรือว่านะคะ เปลี่ยนปรับปรุงทัศนคติความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เปลี่ยนสถานที่ทำงานนะ เปลี่ยนการใช้ชีวิตนะ เปลี่ยนอาชีพงานนะ เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะคะ เปลี่ยนสังคมใหม่ ก็เลยทำให้ใครคนนั้นที่เป็นคนในสังคมเก่าๆของคุณ อยากจะสืบ อยากจะส่อง อยากจะดูชีวิตของคุณ และอยากจะกลับวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งเขาคนนั้นกับคุณเนี่ยนะคะ มีการจบกันเลิกลากันไป อย่างรวดเร็วไม่ได้มีคำล่ำลาใดๆนะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนโปรไฟล์นะ เปลี่ยน เปลี่ยนแอปนะต่างๆนะคะ สร้างแอปขึ้นมาใหม่นะคะ สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ หรือว่าทำอะไรสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น และคนเหล่านี้หลุดออกไปจากวงโคจรชีวิตของคุณ และเขาสืบส่องคุณนะ อยากรู้อยากเห็นชีวิตของคุณ เมื่อเห็นแล้ว เห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีความสุขมากกว่าเดิม มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาก็เลยมีความสนใจ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเนี่ย ไพ่ The Wheel of Fortune อะนะคะ ยังไม่ได้ต้องการที่อยากจะหลุดออกจากวงโคจรชีวิตของคุณนั่นเอง นี่คือพลังงานของคนที่อยากสืบอยากส่อง แล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มาดูกัน ใครบางคนสืบส่องชีวิตของคุณ เขานะคะ เห็นอะไร ขอดูลักษณะโดดเด่นนะคะ ของคนคนนี้หน่อย เขามีลักษณะเด่นๆนะคะ เป็นอย่างไร The Devil วี เขาค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ The Devil มีพลังงานของ คนที่หมกมุ่น คนที่อิจฉาด้วยนะ นะ มีพลังงานคนที่แอบอิจฉาคุณด้วย นะ แอบหมั่นไส้ชีวิตของคุณด้วย หรือว่า แอบที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของคุณด้วยนะคะ คืออยากได้ชีวิตแบบคุณ อยากเป็นชีวิตแบบคุณ แล้วก็มีพลังงาน The Lover คู่รักคนรัก ที่เขามีแฟนแล้ว นะคะ เขาอาจจะมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว แต่มาหลงใหลคุณ มาเห็นชีวิตของคุณ แล้วก็อยากครอบครองคุณ เป็นพลังงานของคนทางไกลอยู่ไกลจากคุณนะคะ ก็พลังงานอยู่ไกลก็คงจะเป็นการที่สืบที่ส่องผ่านโซเชียล พลังงานของคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะคะ คืออยากคุย นะคะ อยากคุยอยากกลับเข้ามาคุย อยากจะมาพูดมาสื่อสาร นะ มาเล่ามาบอกนะ หรือว่าคนเคยเคยรู้จักกันเนี่ยนะคะ เคยคบเคยคุยกัน เคยเป็นเพื่อนกัน เคยสนิทสนมกัน เคยอยู่ในสังคมเดียวกัน นะ ก็อยากจะพูดอยากจะคุย นี่คือพลังงานของเขานะคะ มีความหมกมุ่นด้วยนะ มีพลังงานของ The Devil เข้ามานะคะ คนที่อิจฉา คนที่หมั่นไส้ ชีวิตของคุณ ความสำเร็จของคุณ ความสุขของคุณก็มีนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูพลังงาน ใครบางคนสืบส่องชีวิตของคุณ เขาเห็นอะไร มาดูซิ เขาเห็นอะไรในชีวิตของคุณ สืบส่องนี่ พลังงานของ ความมุ่งมั่น นะคะ เห็นความจริงจัง ความเอาจริงเอาจัง ความเพียรพยายาม ความกระตือรือร้นนะ ความอยากประสบความสำเร็จนะ ความอยากมีความมั่นคงในชีวิต มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบนะคะ แม้นะจะเป็นพลังงานของคนที่แบบอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้ว หรือว่านะสาวโสดหนุ่มโสดก็แล้วแต่ แต่เขาเห็นถึง ความมุ่งมั่น ความเพียรพยายาม การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ประสบการณ์ชีวิต นะ การใช้เทคโนโลยีการสื่อสารสร้างความมั่นคงในชีวิต สร้างอาชีพการงานการเงิน สร้างความสำเร็จ นะ อยากจะสมบูรณ์แบบ อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ต้องการได้รับ ชื่อเสียง ต้องการได้รับคำชื่นชม และต้องการที่จะจบ ปัญหาในอดีตนะคะ อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขกับสังคมใหม่นะ สิ่งใหม่ หรือว่างานใหม่อาชีพใหม่นี่คือสิ่งที่เขาเห็นในชีวิตของคุณนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยเอออยู่ในสังคมใหม่อยู่ที่ทำงานใหม่นะอยู่ในเอ่อเรียกว่ามีการสร้าง โปรไฟล์หรือว่าทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นก็เห็นว่าชีวิตของคุณมีความสุขนะก็มีทั้งอุปสรรคบ้างแหละนะมีทั้งปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่ก็รู้สึกว่าชีวิตกำลังที่จะไปได้ดีประสบความสำเร็จ และเขาเห็นอะไรอีก Ace of Cups การเริ่มต้นการได้รับโอกาส โอกาสนะคะมาจากผู้คน นะรอบข้างผู้คนที่ให้ความชื่นชมนะและก็ยกย่องในตัวของคุณ นะอาจจะเป็นความรู้ความสามารถของคุณที่คุณแสดงออกไปและความจิตใจดีมีเมตตาของคุณนะความเก่งความฉลาดนะความ แสดงออกถึงการกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ นะเป็นคนที่มีน้ำใจต่อผู้อื่นมีความเป็นผู้นำนะมีความกล้าแสดงออกถึงการที่แบบ ทำในสิ่งที่มันเรียกว่าแปลกแตกต่างจากเดิมนะคะจากเดิมคุณอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยแสดงออกหรือว่านะคะในชีวิตจริงอาจจะเป็นคนนิ่งๆก็ได้นะแต่เวลาที่นะคะแสดงออกในโซเชียลนะก็เหมือนกับเออมีการแสดงออกถึงการโพสต์เกี่ยวกับความสุขความสำเร็จนะมีสังคมใหม่มีความแปลกใหม่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ก็เลยทำให้คนคนนี้อยากจะรู้ว่าเอ้ย นะเวลาที่แบบใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเห็นนิ่งๆเงียบๆแต่พออยู่ในโซเชียลแล้วทำไมรู้สึกแบบมีความสุขจังเลยกระดิกกระดาอะไรเงี้ยนะนี่คือ ความแตกต่างนะที่คุณแสดงออก ทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากจะเรียนรู้ นะชีวิตของคุณอยากจะกลับมานะพลังงานคนนี้และเขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณอีกเมื่อสืบเมื่อส่องนะคะ เขาเห็นว่าตัวของคุณมีทัศนคติความคิดความอ่านนะคะที่มีการที่แบบเหมือนไปเริ่มต้นใหม่แล้วอะนะคะไปเริ่มทำงานใหม่ ไปทำสิ่งใหม่แล้วก็มีชีวิตชีวานะคะมีความสุขมีความสำเร็จอยู่กับสิ่งที่ทำนะคะแล้วก็รู้สึกว่าได้แสดงออก ถึง ในเรื่องของความสุขของตัวเองอะนะแล้วก็ได้รับการชื่นชอบชื่นชมจากผู้คน นะเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยมีการเยียวยาหรือว่ามีการที่ แสดงออกถึงความรู้สึกเหมือนจากอดีตอะมันอาจจะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวปัญหาบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการเหมือนจบหรือว่าจากบางสิ่งบางอย่างหรือว่าผิดหวัง จากเรื่องราวเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงออกมาอยู่สถานที่แห่งใหม่ นะได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอสังคมใหม่ทำงานใหม่แล้วรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณดูสดชื่นนะมีชีวิตชีวามีความสุขมากกว่าเดิมดูเป็นเด็กอะนะคะดูเป็นเด็กดูเป็นคนสดใสร่าเริงสนุกสนานนะคะในสังคมที่คุณเป็นอยู่ และเขาเห็นอะไรอีกนะคะสักห้าเรื่องเนาะเห็นความสุขสิ ความสุขที่เขาอาจที่จะไม่เคยได้สัมผัส นะคะคุณอาจจะไม่เคยแสดงออกเนาะเหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเก็บอาการเก็บความรู้สึกนิ่งๆเงียบๆนะคะแต่เขากลับเห็นความสุขที่คุณแสดงออกมานะคะผ่านความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแม้จะมีปัญหา แม้จะมีความทุกข์หรือว่าแม้จะเจอนะผู้คนสังคม ที่อาจที่จะ เอารัดเอาเปรียบคุณหรือว่านะมองคุณในแง่ร้ายอะไรเงี้ยแต่คุณก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข นะพยายามที่จะมุ่งไปข้างหน้าพยายามที่จะทำตัวเหมือนกับ เรียกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไร นะคะเรียกว่า ข้างนอกสุขใสข้างในอาจจะเก็บประสบการณ์ชีวิตไว้ก็ได้นะคะเขาสัมผัสรับรู้ ถึงบางสิ่งบางอย่างนะว่าคุณผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแล้ว ผ่านเรื่องราวผ่านปัญหามาเยอะแยะมากมายมีการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ยังนะเจอปัญหาเดิมๆเจอปัญหาอะไรที่มันแบบ เป็นปัญหาซ้ำๆนะความเจ็บปวดเหตุการณ์บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะพฤติกรรมความไม่น่ารักของผู้คนอยู่แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือนะคะแล้วก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับว่า พยายามที่จะเอาชนะ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างนะคะได้ด้วยและนะคะ เขาเห็นสิ่งใดอีก สืบส่องแล้วเห็นอะไรอีก เห็นความดื้อ นะคะเห็นความดื้อเอาแต่ใจตัวเองของคุณนะคะ เห็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่ามีปัญหามีความทุกข์อ่ะ ไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้คนอื่นเห็นหรอกนะคะมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจนะคะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งเก็บอาการได้เก่งนะคะแต่กลับเป็นคนที่เหมือนกับว่ามักที่จะแสดงออกว่า เออสามารถที่จะอยู่ได้สามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ นะสามารถที่จะเหมือนกับเดินต่อไปนะคะ ก้าวต่อไปหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างได้นะคะยังมีแรง ยังมีความมุมานะยังมีความอดทนยังมีความเพียรพยายามนะคะมันก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะคะคุณก็เหมือนกับว่ามีความเครียดมีความรู้สึกแย่อะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ก็คือเหมือนเดินหนีไปอะนะคะไม่ได้สนใจเนาะแม้จะพยายามที่จะเหมือนกับ เรียกว่า อดทนนะเรียนรู้กับมันสิ่งเหล่านี้มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆนั่นแหละมันไม่สามารถที่จะหายไปจากชีวิตของเราได้หรอกนะคะเพราะว่าผู้คนนะหลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวนะก็อาจจะมีลักษณะนะนิสัยที่คล้ายๆกันความคิดคล้ายๆกันแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงความคิดทัศนคติของคนเหล่านั้นไม่ได้สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะสู้กับความรู้สึกของตัวเองสู้กับนะเอ่อ ความทุกข์นะปัญหาต่างๆนะของตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะคือสู้กับจิตใจอะทำจิตใจให้เข้มแข็งเนาะนี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคะ และ เขาส่องคุณเนี่ยเขาต้องการอะไร แปดดาบ เขา น่าที่จะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาเหมือนกับว่าเคย เคยทำอะไรไว้กับคุณไว้อะนะเคยทำไม่ดีเคยพูดไม่ดี เคยทำแย่กับคุณไว้นะคำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจพูด ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจรู้สึกแย่แต่ไม่สามารถที่จะเหมือนกับแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าไม่สามารถจะกลับมาแก้ไขหรือว่าพูดอธิบายอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ปล่อยให้คุณเข้าใจไปแบบนั้นหรือว่าปล่อยให้คุณเสียใจไปแบบนั้นนะคะได้แต่นิ่งเฉยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า พยายามที่จะ เหมือน เก็บความรู้สึก นะที่มันแย่ๆเอาไว้นะไม่พูดจะดีกว่านะพูดออกมาก็อาจจะ ทำร้ายจิตใจคุณก็ได้นะไม่ต่อความยาวไม่สาวความลึกความยืดนะคะคนคนนี้เหมือนกับว่า พยายามที่จะนิ่งนะแต่มีความรู้สึกเหมือนอยากจะอธิบายอะนะคะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะอยากพูดอยากอธิยอธิบายอยากบอกบางสิ่งบางอย่างนะคะนี่คือสิ่งที่เขาเหมือนสำนึกผิดอะเหมือนคนที่ทำผิด หรือว่า ทำอะไรให้คุณเสียใจแล้วก็มีความรู้สึกแย่กับตัวเขาเองเนาะ และเขา ต้องการเออคิดจะทำอะไร The Strength พลังงานของเขาเหมือนต้องการความรู้สึกดีๆจากคุณ ความเห็นอกเห็นใจจากคุณความรักความเมตตาความเอาใจใส่จากคุณนะคะคือคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือว่าอาจจะเป็นแฟนของคุณอาจจะเป็นภรรยาสามีของคุณครั้งในอดีต ที่เคยได้รับความรักความเมตตา เคยได้รับการช่วยเหลือ เคยได้รับการสนับสนุนการดูแลเอาใจใส่จากคุณเคยเป็นครอบครัวของคุณเคยเป็นภรรยาของคุณเคยเป็นสามีของคุณเคยเป็นเพื่อนคุณในโซเชียล นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือน ตั้งแต่นะคะคุณเปลี่ยน มีการเปลี่ยนนะเปลี่ยนสถานะก็ได้หรือว่าไม่ได้พูดคุยกับเขาแล้วไม่ได้อยู่สังคมเดียวกันแล้วนะไม่ได้เอ่อติดตามกันแล้วไม่ได้อยู่ในโซเชียลหรือว่าไม่ได้ add นะ add แอปพลิเคชันต่างๆนะเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่าเขา ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ นะแต่สิ่งที่ทำให้เขามีความรู้สึกแบบสนใจคุณหรือว่าอยากจะติดตามหรือว่าสืบหรือว่าส่องคุณเนี่ยน่าที่จะเป็นการที่แบบอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ส่องแล้วก็สืบผ่านโซเชียล นะคะ เห็นชีวิตของคุณที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ายังเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวเดิมๆเจอสถานการณ์เดิมๆแต่คุณก็ยังเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา นะคะมีความเสมอต้นเสมอปลายนะเป็นคนดี ตลอดเวลานะคะแต่ก็คือก็อยู่ได้อะคุณสามารถจะดูแลตัวเองได้นะนี่คือสิ่งที่เขาเห็นนะคุณก็ยังเป็นคนดีในสายตาของเขาเสมอ และ เขา คิดจะทำอะไรกับคุณในอนาคต โอ้มี King of Wands ด้วยนะตั้งท่าเลย นะตั้งท่าที่จะพูดคุยหรือว่าติดต่อสื่อสารมาหาคุณ นะทักข้อความทักแชทหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวของเขาไม่ได้ถูกปล่อยทิ้ง นะไม่ได้ถูกตัดทิ้ง <laughs> จากชีวิตของคุณอารมณ์เนี้ยคือแบบอยากจะเป็น เพื่อนอยากจะเป็นสังคมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณอยากจะ ถ้าเคยเป็นคนรักเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นแฟนก็อยากจะกลับเข้ามา เป็นคนที่คุณเคยรักเคยชอบเคยสนใจ นะเคยถูกอกถูกใจอารมณ์นี้เลยนะเขารับไม่ได้หรอกกับการที่คุณเมินเฉยใส่เขากับการที่คุณไม่สนใจเขากับการที่คุณปล่อยเขาเคว้งคว้างอ้างว้างเดียวดายเนี่ย ไม่มีนะความรู้สึกใดๆต่อกันไม่รู้อยู่ในสถานะอะไรไม่รู้จะเรียกว่าแฟนไม่รู้จะเรียกว่าเพื่อนหรือว่าอะไร นะไม่กล้าคุยไม่กล้าพูดไม่กล้าทัก นะคะแต่คืออยากจะรู้จักหรือว่าสนใจชีวิตของคุณตลอดเวลาเนี่ยคนทางไกลหรือว่านะคะอยู่ไกลจากคุณไม่ได้เป็นเพื่อนคุณไม่ได้อยู่แอปพลิเคชันเดียวกันกับคุณ นะคะ แต่ก็ยังสนใจชีวิตของคุณอยู่นี่คือพลังงานของคนที่สืบที่ส่องนะคะคือลืมคุณไม่ได้นะสนใจชีวิตของคุณ นะตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้ยิ่งเป็นพลังงานคนที่ เหมือนหลงไหลอ่ะคลั่งไคล้นะคะ ความสวยความหล่อเสน่ห์นะคะชีวิตของคุณ นะคะแล้วก็รู้สึกว่าคือแบบอยากจะกลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง นี่คือพลังงานของคนคนนี้ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางพอจะนึกออกไหมว่าเป็นใคร นะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ